ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง สมบัตินะครับ ก็สวัสดีนะครับ ก็มาเจอกันพอดีวันนี้ มีฉากด้านหลังสีเขียวเนาะ ผมจะมา ตัดทีนี้เสื้อเป็นสีฟ้า สีฟ้ากับสีเขียวนี่มันเวลา เอาไปเข้า ตัดต่อแล้วทีนี้มันก็จะหายไปบางส่วนเนาะ สำหรับเสื้อนะครับ ชาวเกษตรกรไม่เกี่ยวยังไงคือว่าเราต้องมีตัวตนเนาะ วันนี้ก็จะมาแนะนำพืชเกี่ยวกับ ตะไคร้เวลาเราไปตัดนะครับ เวลาเราไปตัด มันจะเป็นเชื้อรานะครับ ที่ผ่านมาจากประสบการณ์เนาะทีนี้เวลาเก็บตะไคร้เราจะหักหัวไปเลยนะครับ หักให้มันหลุดออกมาจากเง่ามาเลยนะครับถ้าใช้มีด มัน จะทำให้ ตะไคร้นะครับ ติดเชื้อนะครับเป็นเชื้อรา ได้นะครับ สำหรับเราปลูกไว้กินเองไม่ว่าจะปลูกกินหรือปลูกขาย นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาสั้นๆนะครับ ฝากกดติดตาม ช่อง YouTube ด้วยนะครับสวัสดีครับ